ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม อิมแพ็ค เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมการประชุมวิชาการ 42 ปี พระบารมีแผ่ไพศาล เด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารเป็นสุข โดยมีนายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมส่วนราชการและข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม อิมแพ็ค เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2564 โดยมีนายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมคณะหัวหน้าส่วนราชการและข้าราชการเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ วันที่ 2 ธันวาคม 2565 ณ โรงพยาบาลวิภารามปากเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี นายราชัน ซุนฮั่ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมคณะเจ้าหน้าที่จากสำนักงานประกันสังคมจังหวัดนนทบุรี ลงพื้นที่เยี่ยมผู้ทุพพลภาพ ผู้ประกันตนเจ็บป่วยในสถานพยาบาล หรือผู้ป่วยหลังภาวะวิกฤต วันที่ 2 ธันวาคม 2565 ณ บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์ รัชกาลที่ 5 หน้าศาลากลางจังหวัดนนทบุรี นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี และนายสมนึก ธนเดชากุล นายกเทศมนตรีนครนนทบุรี ร่วมเปิดงานสมโภชศาลหลักเมืองจังหวัดนนทบุรี ประจำปี 2565 ครบรอบ 473 ปี ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 5 ธันวาคม 2565 โดยงานสมโภชศาลหลักเมืองจังหวัดนนทบุรี ถือเป็นงานประจำปีของชาวจังหวัดนนทบุรี ซึ่งจัดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี โดยจะจัดขึ้นในช่วงต้นเดือนธันวาคมของทุกปี วันที่ 5 ธันวาคม 2565 ณ บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์ รัชกาลที่ 5 หน้าศาลากลางจังหวัดนนทบุรี นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี นำคณะหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และประชาชน ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ โดยการทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ถวายพานพุ่มดอกไม้ กล่าวถวายราชสดุดี และถวายบังคมหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ต่อจากนั้นเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสา รู้รักสามัคคี รักสิ่งแวดล้อม พัฒนาคุณภาพชีวิต ณ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติเทศบาลเมืองบางบัวทอง อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี วันที่ 6 ธันวาคม 2565 ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานการประชุมและมอบนโยบายการบริหารงานส่วนราชการของผู้บริหารท้องถิ่น ฝ่ายปกครอง หัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และแพทย์ประจำตำบล อำเภอบางใหญ่ เพื่อร่วมกันพัฒนาจังหวัดนนทบุรีสู่เมืองน่าอยู่ 6 ดี ประกอบด้วย เศรษฐกิจดี สะดวกดี สะอาดดี ปลอดภัยดี สิ่งแวดล้อมดี และคุณภาพชีวิตดี วันที่ 7 ธันวาคม 2565 ณ ห้องประชุมพระนั่งเกล้าชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย ประจำปี 2565 ของจังหวัดนนทบุรี ภายในงานมีการมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติหน่วยงานที่มีผลคะแนนการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ITA ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ในระดับ AA และระดับ A จำนวน 37 แห่ง วันที่ 9 ธันวาคม 2565 ณ ห้องประชุมมหาเจษฎาบดินทร์ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานประชุมนายกและปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี เพื่อร่วมขับเคลื่อนการบริหารท้องถิ่นตามนโยบายรัฐบาล เช่น การเข้าร่วมโครงการถังขยะเปียก การติดตามการจัดตั้งศูนย์คัดกรองการใช้ยาเสพติด และศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมและการบูรณาการกิจกรรม หนูน้อยปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร วันที่ 15 ธันวาคม 2565 ณ ห้างสรรพสินค้าท็อปมาร์เก็ต สาขาเซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจสอบการจัดจำหน่ายกระเช้าของขวัญปีใหม่ เพื่อป้องปรามไม่ให้ผู้ประกอบการฉวยโอกาสเอาเปรียบผู้บริโภคในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึง วันที่ 20 ธันวาคม 2565 ณ หอประชุมเทศบาลตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดงานวันดินโลก ปี 2565 ภายใต้แนวคิด อาหารก่อกำเนิดเกิดจากดิน เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมราชบพิตร ในฐานะนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมพระองค์แรกของโลก วันที่ 21 ธันวาคม 2565 ณ โถงกลางชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี นำคณะหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และประชาชน ร่วมลงนามถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวชิรราชธิดา ด้วยความจงรักภักดี เพื่อให้ทรงหายจากอาการประชวรโดยเร็ววัน วันที่ 22 ธันวาคม 2565 ณ วัดบางไผ่ พระอารามหลวง อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี นายสุธี ทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี นำคณะหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการและประชาชน ร่วมทำบุญตักบาตรเจริญพระพุทธมนต์และปล่อยสัตว์น้ำ เพื่อถวายพระพรแด่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา เพื่อให้ทรงหายจากอาการประชวรโดยเร็ววัน วันที่ 22 ธันวาคม 2565 ณ วัดใหม่ผดุงเขต อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี นายสุธี ทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมงกุฎราชกุมาร ปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ครั้งที่ 1 เพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในการแก้ไขปัญหาด้านการผลิตทางการเกษตร และสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร